ขอเสียงตบมือให้กับคุณปัทมา เปรี้ยงประสาทครับ
ไม่ไม่ใช่นางแบบนะคะ เป็นดีไซเนอร์ สวัสดีค่ะ ชื่อ ชื่อปัทมานะคะ เปรี้ยงประสาท หรือถ้าเจอก็ทักได้นะคะ ชื่อปัดค่ะ ปัดเเป็นดีไซเนอร์ ก็คือตอนแรกอ่ะมาเจอธุรกิจนี้เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนั้นก็คือเป็นดีไซเนอร์อยู่ลาคอสสองปี แล้วก็เป็นแอโร่อยู่เก้าปีค่ะ ก็คือทำงานมาสิบเอ็ดปี อย่านับอายุนะคะ เพราะว่าทำอาวิยองเราไม่นับอายุกันแล้ว <laughs> ค่ะ ก็ตอนนั้นคิดว่างานดีไซเนอร์เนี่ยดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนงาน คิดว่ายังไงฉันจะเป็นดีไซเนอร์จนเกษียณนะคะ เพราะว่าแค่ฟังชื่อก็แบบดูไฮโซอะ เด็กๆ ใครๆ หลายๆ คนก็ยังอยากเป็นนะคะ แล้วก็ ทำงานเนี่ยก็สนุกสนานกับงาน เจอนายบงนายแบบเยอะแยะเลย แล้วเราก็ แต่ว่าที่สำคัญเงินเดือนแต่ละเดือนใช้เดือนชนเดือน ไม่เคยมีเงินเก็บ สิบเอ็ด ปีนี้นะคะ แล้วก็ไม่เคยมีเป้าหมายในชีวิตเลย เพราะว่าคิดแค่ว่าเย็นวันศุกร์ฉันจะไปเที่ยวไหนดี ก็จะเจอปัดได้ค่ะประจำเลยที่ทองหล่อ เช้าวันจันทร์เนี่ยก็จะมุงสุมหัวกับเพื่อนแล้วว่า จะโทรจองโต๊ะตั้งแต่เช้าวันจันทร์เพื่อวันศุกร์ไปไม่ไปค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องไปเที่ยวเนี่ยเมืองนอกบริษัทส่งไปอยู่แล้ว ไปอิตาลีบ้างไปฝรั่งเศสบ้าง ก็เลยไม่ไขว่คว้าที่จะไปเมืองนอก แต่เวลาเราไปทำงานที่เมืองนอกอะค่ะ ให้ที่บริษัทส่งไปเนี่ย อย่างเช่นวันอาทิตย์เราจะต้องเก็บงานให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราจะต้องถ่าย Windows Display อย่างตอนที่ไปปารีสชองเซลิเซ่นะคะ ร้านเขาจะปิดวันอาทิตย์ เราต้องถ่ายรูปวันอาทิตย์ เพราะว่าธรรมดาวันธรรมดาเนี่ยไปถ่ายแล้วเขาไล่เขาห้ามถ่าย เราจะต้องเก็บรายละเอียดแบบให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่ากลับมาเพื่อนที่ไม่ได้ไปเนี่ยเขาจะได้ดูด้วยนะคะ จนมีอยู่วันหนึ่งน้องที่ทำงานค่ะ เจอกันทุกวัน น้องก็ว่าพี่ผัดพี่ผัด รู้จักธุรกิจอาวิยองไหม เราก็อะไรก็ไม่รู้ยองยอง ก็ไม่ได้สนใจฟังนะคะ เจอหน้าทุกวันก็พูดถึงทุกวัน เป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆ ก็เลยไม่ไหวแล้ว ก็คือจะแบบ จะต้องมาให้น้องเขาสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยคิดแผนก่อนที่จะมาว่าจะต้องสมัครแบบหกร้อยบาทให้น้องเขา แล้วก็ต้องซื้อสินค้าหนึ่งอย่างด้วย เพื่ออะไร เพื่อที่ว่ากลับไปเนี่ยน้องเขาจะได้ไม่พูดว่าพี่บัตรสมัครให้หนูหรือยัง หรือพี่บัตรซื้อของให้หนูหรือยังนะคะ คือ save ตัวเองสุดฤทธิ์นะคะจำได้ว่ามาครั้งแรกที่นี่นะคะ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดีเลย แล้วก็ ตัวตัวเองก็คือแบบมั่นใจในตัวเองมาก มาชั้นสิบเอ็ดมานั่งกอดอกแบบเชิดเชิดเลิศเลิศฉันเป็นดีไซเนอร์ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นนะคะ แล้วก็ แล้วก็มาเอ่อมาตรวจหน้าคือใช้กล้องโปรสกินเข้าอุโมงค์นะคะสองหน้าสักพักหนึ่งก็เจอพี่พัฒนันเข้ามาเปิดแฟ้มในใจก็คิดว่าเอาอีกแล้วเปิดแฟ้มอีกแล้วนะคะแล้วก็ คือต้องการเหมือนกับโปรเทคตัวเองอะค่ะแล้วก็ฟัง ใจมันไม่เปิดนะคะใจมันไม่เปิดรับเรื่องธุรกิจเข้าหูซ้ายก็ทะลุหูขวาไม่รู้เรื่องอะไรเลยวันนั้นนะคะแต่พอพี่นันเขาพูดเอาแผ่นที่เราตรวจหน้าโปรสกินมากำลังวิเคราะห์หกช่องนั้นให้เราฟังอะค่ะ ด้วยความที่อ่าฉันดีอยู่แล้ว สวนกลับไปแบบไม่มีมารยาทเลยพูดไปว่าพี่หน้าหนูอะมันดีอยู่แล้วเรื่องจะดีอีกเหรอถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไล่ไปกลับบ้านไปแล้วนะคะแต่พี่นันก็น่ารักมากก็วันนั้นก็คือได้ลงทะเบียนหกร้อยบาทนะคะแล้วก็ซื้อแค่ cleansing milk สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทกลับบ้านนะคะ ก็ใช้ไปได้ประมาณสามวันค่ะ ก็ไปที่ทำงานตอนเช้า ตั้งแต่รอปอภอหน้าออฟฟิศค่ะทักว่าคุณปัดไปทำอะไรมาทำไมหน้าใสขึ้นตอนแรกก็คิดว่าเขาแซวเล่นนะคะก็ไม่ได้คิดอะไรวันนั้นมีคนทักประมาณเกือบสิบคน ก็เลยเอ๊ะเป็นเพราะอะไรนะก็เลยตัวนี้แหละค่ะเป็นตัวที่เราเพิ่งใช้ใหม่เช้าวันรุ่งขึ้นเอาไปที่ทำงานเลยค่ะปั๊มใส่ถุงสิบล็อกใครทักแจกหมดเลยค่ะ <laughs> ก็คือเดือนเดือนนั้นนะคะพอวันที่สิบห้า statement มาถึงรายได้ ห้าพันสองร้อยสามสิบ บาท ซิปล็อกล็อกไม่อยู่แล้วค่ะโทรหาพี่นันทันทีพี่นันคะบริษัทโอนเงินให้ปัดผิดหรือเปล่าทำไมมันเยอะจัง เพราะว่าปัดเป็นดีไซเนอร์มาสิบเอ็ดปีรายได้ต่อเดือน สองหมื่น บาทยังไม่หักกองทุนยังไม่หักประกันสังคมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดปัดจะได้ปรับ ห้าพัน เนี่ยเท่ากับปัดต้องทำงานประจำถึงห้าปีทีเดียวเพราะเคยตั้งแต่สถิติทำมาสิบเอ็ดปีเนี่ยเคยมากสุดต่อปี หนึ่งพันห้าร้อย บาทน้อยสุดต่อปีหกร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเฉลี่ยแล้วประมาณห้าปีปัดจะถึงได้ ห้าพัน ไม่ได้เห็นแก่เงินนะคะพี่นันเลยบอกว่าให้เข้ามาเรียนรู้ว่าธุรกิจเนี้ยมันดียังไงแล้วมันสวยงามยังไงค่ะก็เลยเข้ามาเรียนรู้ ก็คือทำคู่เป็นพาร์ทไทม์กับงานประจำนะคะก็งานประจำไปเข้า เจ็ดโมงสี่สิบ เลิกงาน ห้าโมงยี่สิบ มาถึง เอส ซี บี ก็คือนั่งรถไฟฟ้าหรือรถเมล์ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะปัดทำงานอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสี่วันวันจันทร์วันพุธพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ ก็คือทำแบบนี้ไปได้ประมาณหนึ่งปีครึ่งก็ได้รถ Suzuki Swift มาหนึ่งคันค่ะ เป็น เป็นรถคันแรกที่ใช้เงินเอ่ออาวียองซื้อทุกบาททุกสตางค์และใช้เงินตัวเองซื้อค่ะ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วค่ะช่วงเดือนพฤษภาแต่งงานแล้วนะคะ <laughs> เมื่อปีที่แล้วก็ไม่ได้เข้า เอส ซี บี เลยสองเดือนเต็มๆเพราะว่าเตรียมงานแต่งงานก็คือไม่ได้ดูแลธุรกิจเราเลยอะค่ะแต่รายได้ที่ได้รับกลับมายังมากกว่างานประจำเป็นเท่าตัวสองเดือนที่ผ่านมานั้นปัดได้ประมาณ สามหมื่น กว่าเกือบ สี่หมื่น ทั้งสองเดือน มันก็เลยทำให้ปัดมานั่งคิดว่าขนาดเราไม่ได้เข้ามาดูแลธุรกิจเราเลยอะรายได้ยังมากกว่างานประจำ ก็เลยตัดสินใจค่ะงานที่สิบเอ็ดปีก็คือเลิกกำเงิน สองหมื่น แล้วก็ยื่นใบลาออกมา full time กับ Unilever ค่ะ แล้วเมื่อเดือนสิงหาบริษัทปรับแผนใหม่ใช่ไหมคะ ตอนนั้นปัดออกมาได้สองเดือนบริษัทปรับแผนปัดก็ปรับตำแหน่งเป็น ที บี เอ เหมือนกันค่ะต้อนรับแผนใหม่ เมื่อก่อนเป็นคนที่คิดถึงแต่ตัวเองไม่เคยคิดถึงคนอื่นว่าใครจะเป็นยังไง แต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะทำให้เราอะหันกลับไปมองคนอื่นมากขึ้นตอนนี้ เป้าหมายปัดสำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่างคือได้รถใช่ไหมคะ แต่เป้าหมายต่อไปตอนนี้ก็คือจะทำบ้านให้พ่อกับแม่ที่เขาอยู่กันมาสามสิบปีซึ่งเก่ามากแล้วตอนนี้กำลังเขียนแบบอยู่เป้าหมายที่สองกำลังจะสำเร็จส่วนเป้าหมายที่สามนะคะต้องการให้เงินคุณพ่อคุณแม่ใช้ให้ได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท และเป้าหมายของตัวเองภายในปีนี้ต้องทำให้ได้ก็คือต้องมีรายได้หกหลักภายในปีนี้ค่ะ เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตแต่ตอนนี้ค่ะความสำเร็จคือเป้าหมายของชีวิตค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะปัดจะไม่มีวันนี้เลยจะไม่สามารถมายืนอยู่ตรงนี้ได้ถ้าปราศจากบุคคลเหล่านี้ค่ะที่เคี่ยวกรรมที่ชวนที่แบบ เมื่อก่อนจะเป็นอารมณ์ที่ตี๊ดมากอยากทำก็ทำไม่อยากทำฉันก็ไม่เห็นจะต้องสนใจอะไรเลยนะคะฟูฟูแฟบๆอยู่เรื่อยๆแต่ก็มีบุคคลที่น่ารักที่คอยเคี่ยวกรรมเราตลอดนะคะก็ผู้เปิดโอกาสและก็ผู้ที่เคี่ยวกรรมนะคะคุณกนกวรรณโพทองคุณพัฒนันท์ศรีสุขปวีและอัพไลน์ระดับสูงทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ